สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตรถมือ2นะครับ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้ผมมาอัปเดตรถ Fortuner เข้าใหม่คันล่าสุดของทางร้านเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่น 2.8 TRD ขับ 2 นะครับ รถปี 18.19 รถปลายปี สีดำนะครับ เป็นรถบุคคลนะ เป็นรถบุคคลเข้ามานะสำหรับคันนี้นะครับ ไมล์แสนนิดๆนะครับ กับราคาไม่ถึงล้านครับ Fortuner TRD นะครับ บอกเลยว่าสวยและคุ้มน่าใช้งานมากๆนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 929,000 บาทนะสำหรับคันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้น 15,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจเห็นคลิปนี้แล้วห้ามพลาด รถคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ 0984465222 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะ โอเค มาดูกันนะครับว่าคันนี้สภาพแรกเข้าเป็นยังไงทะเบียน 93 9539 นะครับ คันนี้ก็จะมีการตกแต่งในส่วนตัวกระจังเป็นลาย TRD แล้วก็คำว่า Fortuner สีแดงบริเวณ ชายฝากระโปรงด้านบนนะครับ แต่โดยรวมนะครับรถยังโอเคอยู่นะ ตัวสีต่างๆ เดี๋ยวต้องไปขัดต้องไปเคลือบอีกทีนึง แต่ว่าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม อันนี้ให้ดูในส่วนของตัว part กระจังแล้วก็กันชนก่อนนะครับ ไฟหน้า LED นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED เช่นกันเลย กันชนสีดำนะครับ กันชนสีดำ สภาพสวย นะครับ สภาพสวยๆเลย ไม่มีเบียดไม่มีครูดหนักๆมานะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะ อันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับ บอกเลยนะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนี่ดูล้อแม็ก ได้ล้อแม็กเป็นสีดำนะครับ แม็กดำเจ้าของเดิมแต่งมาให้เลย นะ ยางก็เป็นยางปี 2020 นะครับ ยางปี 20 ล้อแม็กขอบ 18สำหรับคันนี้ นะ อันนี้ให้มาเลยนะ ติดรถมาเลยสวยนะครับ ดิสเบรก4ล้อ แล้วก็ตัวช่วงล่างตัวโช้คอัพยังเป็นของเดิมนะ TRD นะครับ ตัวสปริงโช้คเป็นของเดิม TRD แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้นะครับ ซึ่งเป็นของแท้จากศูนย์นะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว กระจกบานหน้าก็เป็น part เดิมโรงงานเลย แบบนี้เลย นะครับ part เดิมโรงงาน รถสวยนะนี้ผมให้ดูรถแรกเข้านะ รถสภาพรถเพิ่งรับเข้าร้านมานะ บันไดด้านข้างนะครับ ไม่มีแบบว่ารอยเบียดรอยครูดมาเหมือนกันนะ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ก็ไม่มีรอยเบียดรอยครูดแม็ก18ดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวแชสซีเดิมครับ อันนี้แชสซีเดิม ไม่มีการตัดต่อตัวถังอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ เหลี่ยมมุมคมสันตัวรถฝั่งซ้ายอันนี้สวยเลย นะครับ สวยๆเลยนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 929,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ Fortuner 2.8 TRD ขับ 2 ปี 2018.19 นะฮะ ทะเบียน 9539 มีคันเดียวติดต่อมาด่วนนะครับ เอามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ดูให้จบก่อนนะครับ รถคันนี้รถเดิมเลยนะ ด้านท้ายเนี่ยไฟเป็น LED นะครับ กระจกบานหลังก็ยังคงเป็น part เดิม นะ กระจกบานหลัง part เดิม คิ้วท้ายนะครับ เป็นสีดำแต่ตัวหนังสือเป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้ตกแต่งมา ไฟท้ายเดิมทั้งสองข้างโลโก้ TRD รวมไปถึงตัวกันชน กันชนไม่มีแบบว่ารอยกดรอยชนรอยกระแทกอะไรพวกนี้มาไม่มีนะครับผมให้ดูตัวกันชนด้านหลัง นะแล้วก็มีล้ออะไหล่มาให้นะครับช่วงล่างสภาพตามนี้ไม่มีจมน้ำแน่นอน นะครับ ส่วนประตูฝาท้ายนะครับคันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวผมขออนุญาต น่าจะมีการล็อก เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่ ให้ดูด้านท้าย อันนี้เราตั้งเบาะไว้นะพับตั้งเบาะไว้โดยรวมนะครับรายละเอียดตัวรถยังโอเคอยู่สภาพสวยสมบูรณ์อยู่ นะครับ เบาะภายในเป็นโทนสีดำนะครับ มีถาดท้ายวางของมาให้นะ เพราะคันนี้มีปู2ชั้นมาเลย มีปูพรมมา2ชั้นเลยนะ มีปูมาเลย แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ โครงสร้างตัวรถเดิมอันนี้ก็เดิม ตัวท่อร้อยสายไฟนะครับ โครงสร้างเดิมครับ สีด้านในด้านๆแบบนี้เลย นะอันนี้เดี๋ยวไปทำสปาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัว tweeter นะครับ ชุดลำโพงตัวไฟ LED เป็นคำว่า TRD นะนี่เขียนคำว่า TRD นะมีเฉพาะในตัวรุ่นของตัว TRD เท่านั้นนะครับแล้วก็ ประตูท้ายนะครับอันนี้คือประตูท้ายเดิมเลย ประตูท้ายเดิม น่าใช้นะครับสนใจคันนี้ก็ทักหาผมได้เลยนะมีคันเดียวนะครับมีคันเดียวอันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ให้ดูเลขไมล์ ดูหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ลวดลาย TRD นะครับไมล์130,000นะครับ137,000กิโลนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ย เป็นแบบเรืองแสงสีแดงมาเลยแดงดำนะครับแดงดำ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มีในส่วนของตัว Cruise Control นะครับมี Paddle Shift นะครับเป็นตัวปรับเปลี่ยนเกียร์กึ่งอัตโนมัตินั่นเองนะครับ สวิตช์ปุ่มกดต่างๆสภาพยังคงสวยโลโก้ยังคงสวยนะครับไม่มีรอยถลอกแล้วก็ตัวลาย Kevlar สมบูรณ์มากนะครับไม่มีรอยถลอกเลย ได้ Push Start Engine มาด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนจอกลาง คันนี้เจ้าของเดิมไปเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับเพื่อ Connect ตัว Wi-Fi ได้เชื่อมต่อมือถือได้ง่ายนะครับจะแตกต่างจากตัวจอเดิมนะ อันนี้เจ้าของเปลี่ยนแค่จอ Android มาแต่ว่ายังมีกล้องมองหลังอยู่ปกตินะคันนี้มีกล้องมองหลังปกตินะครับนี่กล้องมองหลัง นะครับกล้องมองหลังทำงานปกติเปลี่ยนแค่ตัวจอ Android แล้วก็ได้ Air Auto นะครับ Power Outlet USB AUX มีเชื่อมต่อได้หมดอยู่แล้วตามปกติเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกุญแจนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางเป็นลาย Kevlar นะครับมีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มีให้ครบ นะสำหรับคันนี้ โอเคเลยนะครับพวกตัวลำโพงอะไรต่างๆนะครับคันนี้จะเป็นของ JBL นะนี่ตัวลำโพงตัว tweeter นะครับตัวรุ่น 2.8 เนี่ยจะเป็นของ JBL ออกมาจากโรงงานเลยสภาพแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะตัวเก้าอี้นะครับ เบาะหนัง ปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กรอบคัน แผงประตูด้านใน นะครับแผงประตูเหมือนกันนะครับเป็นสีดำแดงกระจกเนี่ยเปิดปิดเป็นออโต้ทุกบานเลยเป็นไฟฟ้าหมดนะครับรวมถึงตัวแผ่น scuff plate ก็จะเป็นลวดลาย TRD นะครับนะคันนี้สวยนะในงบ 929,000 บาทนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับเกษตรกรเนี่ยยิ่งออกรถได้ง่ายเลยนะโทรหาผมได้เลยถ้าเห็นรถคันนี้แล้วชอบนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยินดีให้คำแนะนำ นะครับมาดูกันต่อนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับนี่ผมให้ดูแบบละเอียดเลย เพดานสวยนะครับมีแอร์3แถวนะครับ เบาะพับปรับได้เบาะสีดำนะครับใส่พรมเข้ารูปมาให้เรียบร้อยเลย นะจากเจ้าของเดิม scuff plate อะไรต่างๆติดอยู่ครบรถไม่ช้ำครับอย่างที่บอกไปรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะรถจดใช้งานอยู่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง นะผมบอกเลยว่าพื้นที่ของคนใช้รถเจ้าของเดิมที่อยู่จังหวัดเนี้ยน่าจะเป็นคนมีเงินดูจากจังหวัดแล้วดูจากชื่อจังหวัดผมกล้าการันตีเลยน่าจะเป็นคนมีเงิน นะ นี่เลยนะครับตัวเบาะ น่าจะเป็นเศรษฐีที่นานะครับ นี่ตัวเบาะดำแดง สภาพสวยตะคงตะเข็บนะครับเดินข้างอะไรต่างๆไม่มีชำรุดนะครับตัวรถสวยจริง แผงประตูกระจกเปิดใช้งานได้ปกตินะครับทุกอย่างเป็น part เดิมโรงงานหมดเลย นะน่าใช้นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 ครับคันนี้ฟังไม่ผิดผ่อนถูกมาก นะครับทุกอาชีพเลยนะขอรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปย้ำไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเจ้าของธุรกิจนะครับติดต่อกันเข้ามาเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 15,000 นะครับราคา 900,000 กว่าบาท รายละเอียดอย่างตัวคอนโซลนะครับตัวกล่อง cool box ช่องเก็บความเย็นนะครับตัวสำเนาเล่มรถนี่สำเนาเล่มรถมีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกางออกนิดหนึ่งมันติดกาว ปึ๊บนี่ นะครับ อันนี้มันจะไม่เห็นชื่อเนาะแต่ว่าเป็นรถปี 18.19 นะเครื่องยนต์ดีเซล นะครับแต่สำเนาเล่มรถมีนะมีอยู่แล้วนะครับโอนเล่มได้ปกติไม่มีปัญหาเรื่องการโอนเล่มแน่นอนรถของที่ร้านนะครับ เนี่ยสภาพโดยรวมนะเบาะปรับไฟฟ้าตัวโครงสร้างอะไรต่างๆตรงนี้เดิมหมด นะครับ เดี๋ยวต้องไปปรับสภาพเพิ่มเติมนะอันนี้ผมมารีวิวแบบรถเข้าใหม่เลยอาจจะสกปรกนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อ ความรวดเร็วผมเลยนำมารีวิวให้ FC ได้เห็นก่อนใครนะครับถ้าสนใจคันนี้นะครับ 929,000 บาทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.39% และผ่อนเริ่มต้น 15,000 บาทนะครับรถสวยๆและภาพดีแบบนี้รอ FC อยู่มีแค่คันเดียวสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย 0984465222 ทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวฝากระโปรงและเครื่องยนต์เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าสภาพเป็นยังไงมีชนหนักมีตำหนิตรงไหนบ้างไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันต่อนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.8 ลิตร 177 แรงม้านะอันนี้ห้องเครื่องนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับ พอดีว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้าร้านมานี่ผมให้ดูแบบดิบเลย นะครับสภาพเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มนะครับ ตัวแทงน้ำยา coolant นะครับ ตัวหม้อน้ำนะครับ สภาพเดิม กล่องควบคุมระบบ ABS นะครับ แล้วก็ตัวหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลย หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ ปั๊มโตโยต้านะครับ นี่เลยนะ คมๆ ไม่มีรอยพ่นทับนะครับ การันตีว่าเป็นของเดิมนะครับ แล้วก็ตัวคานด้านหน้า คานหม้อน้ำตัว R นะครับ แผ่นปิดตัวคานด้านหน้ากิ๊บล็อกอยู่ครบทุกตัวนะครับ ตรงนี้นี่ตัว L ด้านหน้าตัว L นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าด้านหน้าไม่มีการชนหนักนะครับ ไม่มีการชนหนักมา แผ่นเพจสภาพสมบูรณ์นะครับ 1GD นะ รถผลิตปี 18 ปลายปีนะครับ แล้วก็ตัวเพจมกสภาพยังคงสมบูรณ์อยู่นะ รวมไปถึงหัวน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายนะครับ เดิมจริงๆนะครับ รายละเอียดทุกอย่างของคันนี้เดิมหมดนะครับ มีแต่แต่งแค่ตัวล้อนะนี่ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับ รูน็อตกลมคมชัดเจนสติ๊กเกอร์ติดอยู่ครบเลยนะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับ ถ้าสนใจคันนี้ดูแล้วชอบนะครับ ถูกใจนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ในสำเนาเล่มเนาะ แล้วก็ใส่ล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แต่โดยรวมรถคันนี้ยังรถเดิมอยู่ ราคา 929,000 บาทสำหรับปี 18.79 ตัว TRD ขับ 2 คันนี้ มีคันเดียวเท่านั้น สนใจโทรหาผมได้เลย 0984465222 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ หรืออยากจะนัดเข้ามาดูรถนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ผมอยู่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ บริษัทเพชรยนต์ นัดเข้ามาดูรถหรือว่าดูคลิปจบแล้วอยากจะจองก็สามารถทำได้เลย จองออนไลน์ออกหนังสือมัดจำไว้ให้นะครับ ไม่มีย้อมแมวแน่นอนสำหรับรถคันนี้นะ การันตีเลยว่าเป็นรถสวยเกรด A เดี๋ยวถ้าหากว่าปรับสภาพเสร็จยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกทีหนึ่งนะสำหรับคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาทเท่านั้น ด้วยเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.39% นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเจ้าของธุรกิจพนักงานบริษัทข้าราชการออกรถได้หมดเลย ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ